สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำไอติมมะม่วงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามะม่วงนะคะ มะม่วงหาง่ายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแค่เลจะพามาทำไอติมแบบทำเองแบบบ้านๆนะคะทำกินเองง่ายๆนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบและส่วนผสมนะคะ ก็จะมีกะทิกล่องค่ะ มีน้ำตาลทราย มีนมข้นหวานค่ะ แล้วก็แค่เลจะใส่สีผสมอาหารนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะ สุกงอมเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆ แค่เลใช้ทั้งหมดหนึ่งลูกนะคะ สุกงอมมากนะคะเพื่อนๆหวานค่ะ เพื่อนๆก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้ามะม่วงเราหวานเราก็ลดน้ำตาลทรายแล้วก็นมข้นที่เราจะใส่นะคะ ปอกมะม่วงใส่โถปั่นลงไปเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีโถปั่นก็เอาไปยียีให้เขาละเอียดนะคะเพื่อนๆ ยีในตะแกรงตาถี่นะคะ อันนั้นก็ได้นะสำหรับคนไม่มีโถปั่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แค่เลจะใส่นมข้นหวานค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ความหวานนะคะเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปั่นกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่เขาจะละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำกะทิกันค่ะ กะทิแค่เลใช้หนึ่งกล่องนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แค่เลใส่ทั้งหมดสองช้อนนะคะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนค่ะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดใช้เป็นแป้งมันแทนก็ได้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะคนก่อนนะคะ ให้น้ำกะทิ น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งข้าวโพดละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยเนื้อมะม่วงที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราได้ขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแค่เลจะใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ เพื่อนๆไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ แค่เลใส่เพื่อให้สีเขาสวยนะคะ นิดนึงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราได้เนื้อไอติมเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วใช้ตะกร้อมือนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อย่าวางมือนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อได้เนื้อขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งพักไว้ให้เย็นนะคะ เมื่อเขาเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเทใส่ กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เนื้อไอติมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้ทั้งหมดหนึ่งคืน เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราแช่เย็นไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะได้ไอติมของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะ แข็ง แข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ว้าว เนื้อข้างในสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักดูกันนะคะ แค่เลไม่ได้คนเลยนะคะเพื่อนๆ แช่ยาวเลยนะคะ นี่ เนื้อเขาจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่วิปปิ้งครีมเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไอติมมะม่วงนะคะ แบบทำเองก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้มะม่วงหาง่ายนะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ